สารสกัดจากเมล็ดข้าวสีแดง เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ปราการด่านแรกที่เห็นจากภายนอก นั่นคือผิวหนังที่เกิดปัญหาเหี่ยวย่น และมีปัญหาริ้วรอย ซึ่งปัจจัยต่างๆอย่างเช่น อายุมากขึ้น แสง ยู วี หรือบุหรี่ เป็นตัวกระตุ้นให้ผิวได้รับผลกระทบนั่นเอง การรักษาด้วยวิธีธรรมชาติ โดยใช้สารสกัดจากเมล็ดข้าวสี อย่างเช่นเมล็ดข้าวสีแดง ได้ถูกพัฒนานำมาสกัดสาร และใช้เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง อย่างเช่น ครีมบำรุงผิว หรือเซรั่ม ที่มีฤทธิ์ชะลอความแก่ของผิวหนัง ลดการเกิดริ้วรอยได้ รวมทั้งยับยั้งแสง ยู วี ได้ โดยข้าวเมล็ดสีเช่นข้าวแดง มีสารประกอบหลักในกลุ่มฟินอลิกฟลาโวนอยด์และโปรแอนโทไซยานิดีน ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งชะลอความชราของเซลล์ผิวหนังได้ นอกจากนี้ยังสามารถยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง ชนิดรุกรานได้อีกด้วย จากการวิจัยใช้เมล็ดข้าวสีแดงที่มีมาตรฐาน โดยได้ทำการเก็บตัวอย่างจากแหล่งเพาะปลูกจังหวัดเชียงใหม่ มาทำการทดสอบทางชีวภาพ ด้วยกรรมวิธีทางเคมี จะได้สารสกัดจากเมล็ดข้าวสีแดง ซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการต้านการแก่ชรา และยับยั้งการสลายคอลลาเจนได้ดี สารสกัดจากกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า เป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญในแถบภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย คนไทยนิยมบริโภค นอกจากนี้ กล้วยน้ำว้ายังสามารถแปรรูปได้หลายรูปแบบ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และกลายเป็นขยะที่เหลือจากการแปรรูปที่กล่าวมาก็คือ เปลือกกล้วยและเครือกล้วย ที่มีปริมาณมากในแต่ละวัน ซึ่งเปลือกกล้วยและเครือกล้วยเหล่านี้มีสรรพคุณมากมายที่สามารถนำมาเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้เป็นการนำเปลือกกล้วยน้ำว้ามาสกัดให้ได้สารเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตเครื่องสำอางได้ โดยงานวิจัยพบว่าสามารถใช้เปลือกกล้วยและเครือกล้วยนำมาอบแห้งและหั่น หลังจากนั้นนำมาสกัดในห้องทดลอง และนำสารสกัดนั้นมาทดสอบฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ในการกระตุ้นของการเจริญเติบโตเซลล์ผิวหนัง และเซลล์เนื้อเยื่อช่องปาก ผลจากการทดสอบสารสกัดจากกล้วยน้ำว้าพบว่าไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์เนื้อเยื่อเพาะเลี้ยง และยังช่วยดูแลการกระตุ้นคอลลาเจน และเมื่อทดสอบสมบูรณ์แล้ว ก็จะนำสารสกัดที่ได้จากเปลือกกล้วยและเครือกล้วยนำมาเป็นส่วนผสมของการทำเครื่องสำอาง อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ชะลอความชรา ลดริ้วรอย ผลิตภัณฑ์รักษาสิว และผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก สารสกัดเบต้ากลูแคนจากเห็ด เห็ด เป็นแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติที่สำคัญ ซึ่งมีรสชาติและรสสัมผัสที่ถูกใจหลายๆคน นอกจากนี้ยังให้คุณค่าทางโภชนาการ และมีสรรพคุณทางยา หรือที่รู้จักกันว่า เห็ดทางการแพทย์ เช่น เห็ดไมตาเกะ เห็ดแครง เห็ดหัวลิง เห็ดหอม เห็ดหลินจือ เป็นต้น ในบรรดาเห็ดทางการแพทย์นั้น จะพบสารสำคัญตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า เบต้ากลูแคน นั่นคือน้ำตาลเชิงซ้อนชนิดหนึ่ง ที่เรียงตัวกันเป็นโพลีแซคคารายด์หรือเส้นใยธรรมชาติ โดยสารเบต้ากลูแคน นอกจากจะพบได้ในเห็ดแล้ว ยังพบได้อีกหลายแหล่ง เช่น ธัญพืช ยีสต์ สาหร่าย หรือแม้กระทั่งแบคทีเรีย และด้วยคุณสมบัติเด่นหลายอย่างของเจ้าเบต้ากลูแคน ที่เป็นใยอาหาร ช่วยในการขับถ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันมะเร็ง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ จึงทำให้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนจากเห็ดมากขึ้น โดยจากการวิจัยพบว่าสารเบต้ากลูแคนจากเห็ดพบมากที่สุดคือเห็ดแครง ซึ่งมีปริมาณเบต้ากลูแคนรวมสูงสุดถึง ห้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ได้จากการผ่านกระบวนการย่อยเอนไซม์เซลลูเลส ด้วยความร้อนอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา เก้าสิบ นาที ซึ่งการสกัดด้วยความร้อนเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถสกัดเบต้ากลูแคนได้ ไม่ซับซ้อน ไม่ยุ่งยาก และมีต้นทุนไม่สูง